ฉลาดกว่าคนอื่น
นะฮะอาจารย์ครับแล้วจริงๆคือเมื่อก่อนอาจารย์ก็เชื่อในเรื่องของศาสตร์นี้มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าค่อนข้างแอนตี้ก่อนที่จะมาศึกษา
ค่ะ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ค่ะ
เพราะว่ามันเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองหรือว่ายังไงฮะเลยไม่เชื่อ
ใช่ใช่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก
self confidence
แล้วใช่ค่ะแล้วก็เออเขามาทำอะไรให้ดูอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อค่ะอย่างตัดตะเกียบเนี่ยเราก็หาเหตุผลได้ว่าคุณอย่ามาโกหกเลยว่ามันเป็นพลังจิตมันไม่ใช่
อ่า ปาหีคิดในใจตอนนั้น
มัน ใช่มัน
อ่า
ก็ครูเขาสอนเนี่ย
เหมือนมายากลอะไรอย่างเงี้ย
เขาตัดไปให้ดูอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะลงไปนอนกับพื้นแล้วหงายดูมันเอานิ้วลงหรือเปล่าหรือมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บอกว่าเอากระดาษตัดตะเกียบ
อืม
ค่ะ
คิดว่าตอนนั้นปาหี
ตอนแรกใช่
ค่ะ
แต่แล้วอะไรที่เป็นจุดพลิกผันที่ทำให้ว่าเอ้าไหนลองศึกษามาดูสักตั้งหนึ่งอะไรฮะเหตุการณ์อะไร
ก็มัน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 พิสูจน์ได้ด้วยความจริงทุกขั้นตอนตามของเขา
อ่า
อย่างกระดาษตัดตะเกียบเนี่ยเขาสอนให้คุณมีความมั่นใจเขาไม่ได้แสดงพลังจิต
โทษนะครับกระดาษอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ไหมคะ กระดาษเนี้ยค่ะ
อ่อนๆเงี้ยครับคุณผู้ชมครับอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ คือคือน้องเคยถูก เอ สี่ บาดนิ้วไหม
เคยเคยครับมันคมมาก
เคยค่ะ
มันบาดเลือดไหลใช่ไหมคะ
ก็เลือดไหล ใช่ค่ะ
เวลาที่ใช้เร็วกับแรงอะค่ะเร็วแล้วแรง
โทษนะครับผมต้องเป็นคนถือตะเกียบหรือว่ายังไงฮะ
ค่ะต้องเป็นคนถือ
ขอหน่อยครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังชมอยู่
อ๋อ ยืนลุกยืนได้ไหมคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับลุกยืน
ได้ค่ะเชิญ
นั่งไม่
ได้ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ถนัด
อ่าขออนุญาตขึ้นมาข้างบนก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้กล้อง
เดี๋ยว
อาจารย์มีมีมีขั้นตอนอะไรไหมคะสำหรับสำหรับ
กล้องหากล้องอาจารย์อย่าเพิ่งตัดนะฮะกล้องหามุมก่อน
จับค่ะต้องจับแน่นๆเลยค่ะต้อง
การตัดตะเกียบนี้
แน่นๆอ่ะจับแน่นๆระยะได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ต้องจับแน่นเลยต้องจับแน่นหนูสูงกว่าอาจารย์ค่ะ ได้ได้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะครับขอหันหากล้องนิดนึงครับ
เอายังไง
โอเค
ตะเกียบแข็งแรงนะคะ
เดี๋ยวนะโทษโทษนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือตะเกียบแบบ
ที่กินก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ดูให้ดีนี่เคาะกับนาฬิกาผมนะฮะเนี่ยฮะอันนี้อันนี้อันนี้คือเตรียมมาหลายอันใช่ไหมฮะผมขออนุญาตหักให้คุณผู้ชมดูก่อนด้วยแรงของผมเองนะครับดูให้ดีนะครับ
ค่ะ
โอ้
นี่ฮะ
โอ้โห
นี่คือกว่าจะใช้มือหักได้เนี่ยครับ
กระเด็นไกลมาก
แล้วขอโทษนะครับแข็งจริงครับไปดูอันต่อไปอ่ะเหมือนกันอ่ะโอเค
ค่ะ
ตะเกียบจริงๆครับเดี๋ยวนะอาจารย์ดูโอเคไม่บังกล้องนะโอเคดูครับกล้อง ซี ยู ไว้ครับโอ้โห
โอ
มัน้ก็ขาด
ขอโอ้โหแหมถ้าถ้าอยู่นี่จะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับขอโทษนะครับกระดาษครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
อาจารย์เชิญค่ะ
บางๆเลยครับ
กระดาษไม่เป็นไรเลยตะเกียบหัก
แล้วดูตะเกียบสิครับหักเศษกระเด็นเลยน้องแพรลองจับดูครับกระดาษบางๆฮะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เขาทำให้เพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่าคุณทำได้นะคุณเป็นอย่างนี้นะก็แค่เราคิดว่าตะเกียบเนี่ยมันเป็นถั่วฝักยาวเพราะว่าเราคิดอะไรสิ่งนั้นเกิดขึ้นสมมุติว่าเราปวดท้องแล้วเราคิดเราเบี่ยงเบนความคิดไปที่อื่นใช่ไหมคะไม่ปวดแล้วล่ะเรามันก็จะไม่ปวดอะค่ะ
อืม อืม อ๋อ ครับ อ๋อนี่แปลว่าถ้าหากว่าเรามาศึกษาเรามาเรียนรู้จริงๆแล้วก็เอาไปใช้ในทางบวกเนี่ยมันจะดีมากๆกับชีวิตประจำวันของเรา
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเราพลังจิตของเราเนี่ยเราควบคุมมันได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ด้วยด้วยตัวเองแล้วมันก็สามารถ บำบัดรักษาโรคได้ด้วย
ใช่ค่ะเราเราต้องเรียนรู้ว่ามันมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกจิตสำนึกคือจิตปกติ
ครับ
นะคะจิตปกติที่เราใช้นู่นคิดโต้แย้งลังเลสงสัยถ้าเราทำให้จิตสำนึกเนี่ยมันเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งข้อมูลมันจะถูกส่งลงไปที่จิตใต้สำนึก
ค่ะ ค่ะ
จิตใต้สำนึกเป็นจิตลึกภายในเราจิตใต้สำนึกเนี่ยค่ะเป็นตัวทำอะไรมหัศจรรย์ทั้งหลายอะค่ะ
แล้วเมื่อกี้นี้อาจารย์คิดว่ากระดาษเป็นอะไรแล้วตะเกียบเป็นถั่วฝักยาว
คิดว่า มันเป็นถั่วฝักยาวหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้แล้วคิดว่าอันนี้มันเป็นมีดที่คมมาก
อ่า เมื่อกี้คิดอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็กำหนดจิตเลย
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจในเสี้ยว
เราต้องเชื่อ
เราก็ตัด
วินาที
มัน
ลงไป
เลยปุ้ม
ค่ะตึ๊บไปเลยค่ะ
อื้อหือ
ถ้ายั้งยั้งหรือกำลังพูดพูดอยู่เนี่ยมันก็ไม่ขาดต้องนิ่งนิดนึงอะค่ะแล้วก็ปุ๊บไปมันก็จะขาด
สุดยอด
อ
อืมื
ม
คือเขาก็ทำปกตินะคะอันนี้ค่ะ
เป็นเรื่องปกติเลย
ค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องปกติ
นี่คือพูดง่ายแบบว่าเบสิกเลย
ค่ะที่ที่นักเรียนจะไปทุกคน
แล้วแล้วเทียนที่เตรียมมาในวันนี้คือเพื่ออะไรฮะ
คือ
เป็นวันวิสาขบูชาหรือว่าอะไรครับ
คืออย่างนี้นะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะน้องเห็นไหมว่าโยคีเนี่ยโยคีในอินเดียอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นไงฮะ
ค่ะ
อ่า
เขาจะนั่งแล้วก็จะทำตัวให้อุ่นถ้าอากาศหนาว
อ่า
แล้วก็ทำตัวให้เย็นสบายถ้าอากาศมันร้อนมาก
ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นเขาจะสั่งตัวเองได้อันนี้ก็จะมาทำให้ดูว่าเราสามารถสั่งให้มือเราเนี่ยมันเย็นถึงมันจะหยดลงไปร้อนยังไงเราก็ไม่มีความรู้สึกมันเย็นมันเย็นมันเย็นมันก็จะเย็นสมมุติเราไปตามวัดนะอันนี้มันกระเด็นถูกเราจะ
สะดุ้งสิครับ
ใช่ค่ะมันร้อน
เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เหลือแล้วครับ
ค่ะ
แต่วันนี้อาจารย์จะ
ลองดู
หยดใส่หลูหรือ
ลอง หยด
<laughs> ขำเลยขำ
ใส่มืออาจารย์
ใส่มืออาจารย์ค่ะ
ให้ผมจุดเทียน
ค่ะจุดทั้ง
ร้อนๆเนี่ยฮะ
ทั้งหมดเลยเนี่ยก็ได้ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
โอ้โหไม่ใช่แค่อันเดียว
เอา
จุดก่อนเอาจุดก่อนอันหนึ่ง
นะคะ
โอ้โหมันจะไม่เป็นบาปเป็นกรรมกับผมใช่ไหมครับ
จุดก่อนอันหนึ่ง ไม่ไม่ค่ะแล้วจุดอีกอันหนึ่ง
แล้วก็จุดแล้วก็จุดอีกอันหนึ่ง
แล้วจุดอีกอันหนึ่งเรียมเตรียมไว้เออเตรียมไว้
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะจุดอีกอันหนึ่งนะคะ
จุดอีกอันหนึ่ง
แล้วแต่นะคะ
ครับอือฮึโอ้โหนิ่งเลยฮะ
มันหยดช้า
นิ่งเลยฮะเล่มเดียวไม่พอนะน้ำตาเทียนครับขอนี่เลยครับสองสามเล่ม
สี่ก็ได้ห้าก็ได้
สี่ก็ได้ห้าก็ได้ไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะมันจะไม่รู้สึก
ขอสักหยดได้ไหมครับพอดีกว่าครับ
<laughs> พี่หลูน่ะ
อย่า อย่าให้มีหยดที่สองเลยหยดเดียวก็เกินพอแล้วไอเราก็นึกว่าเป็นเทียนแบบน้ำตาเย็นๆโอ้โห
โอ้อาจารย์รู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลยจริงเหรอ
ไม่รู้สึกค่ะเย็นค่ะเราจะสั่งสั่งให้มันร้อนหรือนั่นก็ได้คือถ้ามีเวลาเยอะๆเนี่ยสั่งน้องก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
สั่งว่า
ม
น้องตัวเบานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
โดยอาจารย์จะเป็นคนทำให้เป็นคนสั่งให้
ได้ เป็นคนสั่งเป็นคนสั่งเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือหรือจะเอาหรือจะสั่งโดยไม่มีเสียงก็ได้อะค่ะ
ค่ะ
สั่งโดยไม่มีเสียงสั่งกับน้องเอาไหม
อืมอืมน่าสนใจฮะ
นะคะเอาพลังของความคิดทั้งหมดไปที่ตัว
ครับ
ค่ะแล้วดูว่ามันจะเป็นอะไรลองดูไหมคะ
อืมอืมอ่าอ่าอ่าโอเคครับอ่าลองดูครับ
โอ้
ให้ผมทำยังไงครับยืน
คือน้องต้องเชื่อ
อ่า
ตัวอาจารย์นะคะ
อ่าอ่าอ่า
ยืนข้างนี้
อ่าอ่าฮะ
สบายๆให้ตัวเบาที่สุดผ่อนคลายเพื่อให้แบบคลื่นสมองมันแบบ
ครับ
ลดลงสบายหลับตา
หลับตาครับ
หลับตานะคะแล้ว อย่ายั้งตัวนะคะจะได้เห็นชัดเจนนะตรงนี้คิดถึงตรงนี้นะคะข้างหลังนะคะ อุ้ย
คือมันเกิดอะไรขึ้นกับผมครับเนี่ย
แรง
ทำไมอะคะ
ไม่ได้โดนตัวเลยนะคะ
ฮะ
ไม่ได้
แล้วทำไมพี่ห
แล้วทำไมผมมี
โดนน้องเลย
ลูล้มอะ
ความรู้สึกว่าเหมือนแบบกำลังโดนดึง
ไม่ค่ะก็คือในนี้มันมือเราจะมีไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
เราก็เอาไฟฟ้าในมือเราเนี่ยค่ะที่เราฝึกของเราไว้แล้วเนี่ยค่ะก็เอาเอาไปด้านหลังเขาแต่ไม่ให้โดนตัวเขาห่างกันประมาณสักเท่านี้ก็ได้คือฝ่ามือนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วแล้วเราก็เอาความคิดของเราอะค่ะไปที่หลังเขาอะค่ะ
ครับ
มันก็จะความคิดอันเนี้ยมันเป็นกระแสถูกว่าคนเราคิดมันจะเป็นคลื่น
ครับ
ค่ะ
พูดก็เป็นคลื่นอย่างเงี้ยค่ะคลื่นเนี่ยค่ะมันจะไปที่ออร่า
อืม
การดึงอันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยคือการดึงและผลักออร่าของอีกคนหนึ่ง
แล้วเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้นนะ
แล้วแล้วแล้ว แล้วพี่หลูรู้สึกไง
คิดว่าหงายหลังมา
คิดว่าเขาต้องหงายหลังมา
คิดว่าเขาต้องโอนเอ็นเขาต้องขยับเขาต้องอะไรอย่างเงี้ยก็คิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เป็น
แล้วแล้วแล้วพี่หลูรู้สึกไงทำไม
กริยา เกกี
รู้สึก
ทำไม
กีกี
เหมือน
อยู่ดีมันหงายอะ
รู้สึกเหมือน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 เรากำลังเอ่อสูญเสียการทรงตัว
กี
หงายเลยเหรอ
แล้วเราเราก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยถูก อะไรเนี่ยรั้งค่อยๆให้มันเอนไป
เออ
คือพรุ่งนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ขับรถมาทำงาน
<laughs> ทำไมคะ
จะ ขึ้นรถเมล์แล้วก็จะไปยืนข้างหลังสาวๆสวยๆแล้วก็ เพ่งให้ล้มลงมาในอ้อมกอด
นี่ส่วนตัวมากเลยนะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะก็อาจารย์ได้สาธิต เอ่อ basic basic นะคะก็ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะคะคุณผู้ชมที่สงสัยว่าพลังจิตเนี่ยหรือว่าจิตสำนึกของเรามันรักษาโรคหรือว่าอาการเจ็บป่วยของเราได้ยังไงนะคะก็สามารถโทรมาพูดคุยกับอาจารย์ได้นะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก นะคะแล้วก็ห้าสายห้าสายแรกนะคะเราก็จะมีหนังสือของอาจารย์เนี่ยมอบให้ไปด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่เนาะ
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะ